All New Isuzu D-Max รุ่นพิเศษ X Series Unleash Your X Life.
เอาละครับกลับมาช่วงสุดท้ายของคู่มันมวยไทยครับ ช่วงนี้ยังเหลืออีกหนึ่งคู่ให้ได้รับชมกันเป็นคู่เอกนำรายการ
ครับช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยครับพบกับชาญคริตเอกบางไทร
ต่อน้ำหนักด้วย1 ปอนด์
ครับผม
นะครับทางด้านช่อฟ้าต่อให้นะครับ116 117 คู่นี้บอกก่อนเลยว่ามันอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับดูเดือดมาก
ครับ ครับผม
แล้วก็ชี้ชะตากันนู่นเลยยกท้าย
นี่ครับทางด้านช่อฟ้าครับ
อ้าวทรงผมใหม่ฮะ
เขาฮิตกันหรือเปล่าตรงนี้ผมเห็นหลายคนแล้ว
skinhead
ครับ
เมื่อวานแสนฤทธิ์สุรนารียิม นะฮะทำทรงนี้ไปแล้ว
แล้วมาด้วยทำตรงนี้แล้วมาเดี๋ยวดูว่าวันนี้ช่อฟ้าจะมาไหม
ไม่มาก็ชกไม่ได้แล้วครับ
โอ้โหโดนเข้าไปครับหนึ่งดอก
<laughs> ขอยืนไว้อะไรกับพวกนี้ เอาละครับมาดูประวัติของทั้งคู่ครับช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยนะครับชื่อจริงนายสุวัฒน์ติงนางรองอายุ 20 ปีครับจากละหารทรายบุรีรัมย์ค่าตัว 40,000 บาทส่วนชาญคริตเอกบางไทรครับชื่อจริงนายชาญคริตสุขมีอายุ 16 ปีครับ ค่าตัว 30,000 บาทจากห้วยขวางกรุงเทพมหานคร
ครับฟอร์ม3นัดหลังของช่อฟ้าครับชนะ น็อกยก4เพชรลูกยอดสอสิทธิชัย
ครับ
ชนะคะแนนแก้วกล้าแก้วสำลิดแล้วก็แพ้คะแนนยอดมงคลเมืองศรีมาครับแล้วก็ส่วนชาญคิดเอกบางไทรนั้น3นัดหลังชนะน็อกเอกตะวันมกรุงเทพธนบุรีชนะทักษิณเล็กสิทธิ์ประกายฟ้าแล้วก็แพ้ตระกูลเพชรสอสมหมายครับ
ครับเอาละครับมาดูครับยกที่3ความมันมีมาแล้วครับ เอาชาญคิดในมวยซ้ายเจ้าฟ้ามวยขวา
ครับ
เอาแทงขวาอีกที กรรมการวรศักดิ์ภักดีคำครับผู้ชี้ขาด สถานการณ์2ยกที่ผ่านมาคุณฮอก
ครับ
2ยกที่ผ่านมานี่ ยังอยู่ทางด้าน ชาญคิดนะได้เปรียบอยู่นิดๆนะครับ
ครับผม
อุ้ย
นี่โดนล็อกตีอย่างเดียวเลย ฟันศอก เตะโอ้โหมีสวนครับมีเถียง
ครับ แม้ได้เปรียบอยู่ 5-4 ครับสำหรับชาญคิด จับบนครับไล่แขนเป็นมวยเข่าต้องไล่แขนดีๆครับเจ้าฟ้า
ครับ
อยู่กับพี่ตู่ครับแสงเทียนน้อยสอรุ่งโรจน์ชาญคิดเอกบางไทรลงทุนไปนู่นเลยซ้อมอยู่ออกคุณทรเอกบางไทรที่ชลบุรีครับ
ครับผม ไปไกลเลย
อยู่ในเมืองชนนะ
ครับ แต่มาพร้อมแน่นอนวันนี้
ครับ ก็ประธานเอกบางไทรขึ้นถอดมงคลได้ด้วยนะฮะ
ครับผมมาเองเลยนะ
เอาละครับช่อฟ้าครับพี่ตู่สั่งลุย ตอนนี้เดินหน้าแทงอย่างเดียวครับไม่ต้องฟังอีลาค่าอีลมแล้วเอาหักมา
ครับ เข่ากันแทงกันโอ้โห
จังหวะของชาญคิดจะไปสู้เข่านี่ดูเสียเปรียบนะครับ
อันนี้ยกนี้ เสียเปรียบครับยกนี้นี่วัดกันที่เข่าอย่างเดียว ตี
นะครับเสื้อส้มๆเลยครับประธานเอกบางไทร
ครับ
ชาญคิดสายล้วนๆวันนี้ต้องมาสู้เข่ายังไงตีโอ้โหแต่ดูครับช่อฟ้า
นี่
เข่าเอาอยู่
เอาอยู่
ดูครับพยายามจะสู้ในครับช่อฟ้าไล่ไปจับบน
มีครับมีเถียงครับยังพอไหว
ดูครับล็อกเลยคีบเลยนะ
คีบเลยไปไหนไม่ได้เลยครับต้องโอ้โหยกนี้กรรมการต้องเข้ามาแยก
ครับ ออกมาครับออกมาเดินต่อช่อฟ้า
เดี๋ยวก็เข้ากันไปเข้าอีกเดี๋ยวก็ดูครับนี่ฮะมาเตะแล้วก็เอาเลยครับล็อกอีกแล้ว ตี
จับได้นี่ตีเป็นชุดเลยครับช่อฟ้า
ครับ
ออกมาใหม่ออกมาใหม่
ออกมาใหม่เดี๋ยวก็เข้าไปตีกันอีกเดี๋ยวดู
นะโอ้โห
นี่ครับมาแล้วมาแล้วนี่ไงครับล็อกคอมาแล้ว
แม่ลูกลัดลูกล็อกนี่ช่อฟ้าบอกว่าขอเก็บครับยกนี้ตีเข่าซ้าย
ยกนี้นี่ครับแต่มี ทางด้านชาญคิดก็มีส่วนครับ
ตีสู้อย่างนี้เขาเรียกว่าตีสู้นะ
ครับผม ไม่ยอมเหมือนกัน
เอาแข้งซ้ายเริ่มได้บ้างแล้ว
มาแล้วครับล็อกมา กรรมการต้องเข้ามาแยกแล้วก็หมดยกไปครับ
โอ้โห หมดยกที่3แล้วครับโอ้โห ล็อกเอาอยู่ครับ
ทางด้านช่อฟ้าก็มั่นใจ ยกนี้เอาอยู่ครับ
อาจจะโมเสสทอแสงเทียนน้อยขึ้นไปอยู่ข้างบนนะ
นะเป็นพี่เลี้ยงเลย
ใช่ครับลูกชายของพี่ตู่ครับ
ครับผม
แสงเทียนน้อยสอรุ่งโรจน์ พี่แป๊ะมีนบุรีครับต้องมาเทรนชาคิดอย่างหนักแล้ว นี่
นี่ครับลีลาการเทรน
โอ้แป๊ะมีนบุรีสถานการณ์ตอนนี้ครับช่อฟ้าครับขยับครับ 4-1 หลังจากที่เป็นรองนะในช่วงยกที่3เนี่ย
โอ้โห ครับผม
กลับมาต่อ 4-1 ครับ โอ้โห
ถือว่ายังไม่ห่างมาก
ยังครับยังไม่มากครับบนเวทียังดูได้อยู่ยก4ครับว่ากันเลย
ครับ ครับว่ากันยังไงมีสวน
เดินครับเดินมาชาญคิดบอกไม่เอาไม่ชอบในครับ
ไม่เอาแล้วไม่ยอมโดนล็อกแล้วครับ
ถอยไปถอยไป เดี๋ยวซ้ายจัดให้
นี่ซ้ายอย่างเดียวซ้าย
นี่ โอ้โหแกเน้นแข้งซ้ายครับไปเทรนมาแล้วครับ
ครับ ช่อฟ้าก็พยายามทำเหมือนยกที่3เข้ามาล็อกคอแล้วก็เข้ามาวงในตีเข้าไป
จับ เอาแล้วก็ชาญคิดบอกไม่เอาในเอาแต่โดนจับลูกนี้
จานคิดพยายามดีดออกมาแล้วก็นี่มินตีสวน
นี่ มันต้องอย่างนี้นะแข้งซ้ายช่อฟ้าไม่สนนะครับเดินครับเดินจับในดีกว่า
ครับ ช่อฟ้ายังใช้แผนเดิม
ถ้าอยู่วงนอกแล้วเสร็จฮะ
ครับผมเอาละมีดีคนละอย่างมาวัดกันว่าใครจะแม่นยำกว่ากัน
ครับ อาจารย์คิด
ช่อฟ้า
ซ้ายอีกแล้ว
เอาแล้วครับ
เตะซ้าย
มาสู่เดิมครับมาล็อกคอ แทงเข่าซ้าย ชาญคิดจะทำยังไง
เอายังไงดันไป
ดีดไหมดีดออกไหม ยังไม่ออกครับเหนียวเป็นตังเมเลย
โอ้โหแกล็อกอยู่
โอ้โหแกล็อกแน่นเลยครับ
กับ แม่เอาแม่กุญแจตัวใหญ่ๆมาล็อกไปเลยนะเนี่ย
โอ้โหนี่ครับครับมาอีกแล้ว ชาญคิดดีดออกมา
เอาครับชาญคิดเดินต่อแข้งซ้าย
เอาละฮะได้ระยะแล้วชาญคิด
ในระยะนี้หัวทันทีนะ
หวดเลย
ชาญคิดตี ช่อฟ้ายังไงตีกลับครับ
บิดหักเอาแล้วมีฟันยางครับฟันยางใคร
เอ้า อะไรครับแวบ
อะไรแป๊บๆฟันยางใครฟันยางใครเอา
เอ้า
ช่อฟ้าหรือเปล่า
น่าละใช่นะครับ
เอาแล้วครับมาแล้ว
มาเลยครับ โอ้ชาญคิด
โดนมาแล้วช่อฟ้า ฟันยางหลุด
ช่อฟ้าแม่ไป จังหวะปะทะฮะ
จับ
มันก็อาจจะหลุดได้ครับมาแดงเลยตอนนี้บินมาแล้วกวักเลยครับ
กวัก กันใหญ่ครับข้างบน
ตี
ตี
มาแล้วสู้ในชาญคิด
นะตีเข่าซ้ายแทงเข่าซ้าย
สะบัดหลุดไหม สะบัดต้องหลุดเอาแล้วกดครับ
ดุกลงไปแล้วกดลงไปครับ
แดงอยู่บน
เอาละได้เปรียบดีครับอยู่ข้างบนอย่างนี้
ว่าต่อชาญคิดยังไงขยับออกแข้ง
ได้ระยะแล้วนี่ครับซ้ายฝากข้างซ้ายเข้าไป
ยกนี้นี่เน้นซ้ายเป็นพิเศษครับพิเศษใส่ไข่ด้วยครับ
แต่ช่อฟ้าก็ยังเหมือนเดิมครับมาล็อกคอ ตีเข่าซ้ายแทงเข่าขวา
เอา
มีเสียหลักครับโดนนี่ครับมาแล้วท้ายยก
โอ้โหตามเลย โอ้คุณพลาดนี่โดนซ้ำทันทีนะครับ
โอ้โห เซจังหวะเดียวครับหมดยกที่4ครับ
สถานการณ์ตอนนี้คลิกเลยครับ
ชาญคลิป
โอ้ต้องถือว่าครบสูตรครับยกนี้
มาช็อตหลังนี่ทีเด็ดเลย
โอชาญคิดได้เปรียบกลับมาต่อ 4-1 ครับ
เป็นเพราะฟันยางร่วงหรือเปล่าครับ
อาจจะไม่ทราบเหมือนกันแต่อาจจะมีผล
มีผล
แต่ผมถามกรรมการก็บอกว่าไม่มีผลนะ
นะเรื่องฟันยางร่วงเนี่ยครับ
ใช่ครับตามกติกานี่ไม่เกี่ยวครับ
มันเป็นการปะทะกันปกติ
ใช่ครับ
ครับผม
นี่ครับพี่ตู่แสงเทียนน้อย2รุ่งโรจน์ครับต้องกลับมาเทรนหนักแล้ว ยกท้ายต้องชิงดำครับคุณฮอกครับ
เอาละ จาก 4-1 นี้โดนกลับมา 4-1 อีกฝั่งหนึ่งเลยครับ
สลับฝั่งราคาเดิม
สลับราคาเดิม
ตอนแรกมีไหลไปถึง671นะ
ครับผมถือว่าเป็นคู่เอกที่มันมากวันนี้
ครับดูเดือดครับ
ครับ
ว่ากันครับยกสุดท้ายชิงดำ ช่อฟ้าเดินครับ ขอได้เดินไว้ก่อน
เอาแล้วยกนี้ช่อฟ้าไม่เข้าแล้วมาจะมาล็อกอีกแล้วครับ
มาแล้ว เข้ามาชาญคิดต้องขอรอครับ
ชาญคิดพยายามกันไว้ไม่ให้เข้าไม่งั้นโดนอีก
ปิดประตูปิดประตู
ปิดประตูแล้วใส่กลอนด้วย
สำหรับผลการแข่งขันในคู่อื่นครับเดี๋ยวแจ้งกันเลยนะครับก่อนที่จะมารู้ผลทราบผลคู่นี้คู่แรกครับขุนศึกเล็ก ขุนศึก N&P Boxing Gym นะครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์แท่งทองต่อวีรชัยในยกที่2คู่ที่2ยอดธงชัยสิทธิ์เจ๊กรชนะคะแนนเพชรน้อยชอโคยุฮะอีซูซุคู่ที่3ประดูดำปอเรืองรำชนะเทคนิคน็อกเอาท์นรงฤทธิ์วอแสงเทพในยกที่4คู่ที่4กงจักรปอเปาอินชนะคะแนนเพชรทองคำอสนิทพันธ์คู่ค้ำครับเมืองพล N&P Boxing Gym แพ้คะแนนให้กับพรชัยน้อยสิทธิ์ครูเจี๊ยบและรองคู่เอกแสงดาวสกิตติชัยกับยิ่งใหญ่ปอเปาอินครับไม่มีการตัดสินเนื่องจากยกเลิกการแข่งขันไป
ครับมาดูกันต่อเลยครับยกที่5ช่อฟ้ากับชาญคิดลงไปแล้วครับโดนลงไปแต่ว่าไม่เป็นไร
อ้าว โอ้ โห ชาญคิดล้มนะ
ล้มเฉยๆครับโดนเสียหลักเฉยๆ
ไม่เป็นไรชาญคิดถอยครับ
ไม่ได้โดนอาวุธครับนี่ครับตี ช่อฟ้าเริ่มอ่อนแรงครับ
บีหนักครับ
มาแล้วเข้าข้างในไม่ไหวแล้วครับดูครับดูท่าครับรู้เลยครับตอนนี้ ต้องดักตีข้างนอกนี่ครับ เสร็จชาญคิดอีกครับอย่างนี้
เอาแต่เดินหน้าตีอยู่แม่ว่าสักครู่หยุดขอพักครับ
ยังได้ นี่ฮะ ยกท้ายๆแรงเริ่มหมดเหมือนกัน
เอาแข้งขวาช่อฟ้าได้ไม่ได้
แข้งขวาเจอแข้งซ้ายครับ
ชาญคิดรอดักครับบังไว้ก่อน
ตีนี่
<laughs>
ไม่เป็นอะไรครับ
ยังครับยัง
ยัง
จะขยับจะออกซ้ายจะคิดป้องกันตัว
ช่วงท้ายแล้วครับ
เอาโดนซ้ายอีกทีโอ้โหปิวเลย
ยังครับเนี่ยเต้นครับเต้นโอ้โห
ยังไงครับจานคิดรอครับ
ยังไงครับ
โอ้โหโยนเข่าขวามา เนี่ยครับทำราคาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวกรรมการไม่เห็น
ช่อฟ้าเหมือนจะมั่นใจครับ
ครับ เอายังครับ
นี่ครับ
ยังเดินต่อ
ชาญคิด ยังไม่ยอมครับยังไม่ยอม ทั้งสองคนดูจะมั่นใจทั้งคู่ครับเอาแล้วครับอย่างนี้ต้องมาลุ้นกันที่ตอนยกมือ
ครับ
นี่ฮะดูลีลาครับดูลีลา
มีหลอกล่อ มีหลอกล่อนะ
ลีลาอย่างนี้
เอาโอ้โหทำไม่เข้าแล้วครับ แต่ทีมงานเอกบางไทรนี่มั่นใจชาญคิดนี่ได้ฉีดยามาด้วย
มั่นใจครับ ครับผม
ในช่วงปลายยกที่4 มา
ครับ
100,000 บาทจากประธานเอกนะ โอ้โหน้ำเลี้ยงดีจริงๆครับ
ฉีดยาได้ผลหรือเปล่านี่ครับเอาแล้วหมดยก
ลงไปกราบเลยครับ
ขอโทษขอโพยกันครับ
ไอ้เจนขาวก็ยังมั่นใจใช่ไหม
จบมาก็ ครับยังมั่นใจครับทางช่อฟ้า
ก็ต้องรอดูกรรมการนะครับ กรรมการวรศักดิ์รวบรวมคะแนนครับ แล้วก็ชูมือให้
แล้วหันไปทางชาญคริสเอกบางไทรครับ
ครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนเทียนขาวทอแสงเทียนน้อยนะครับ
ตัวนี้นี่ทีเด็ดคุณกุมารดำด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ถูกต้องครับเอาละครับ
ได้ครับ
ผ่านไปกับชัยชนะของชาญคิดวันนี้เวลาหมดแล้วครับ
ครับผม ครับ
ผมกุมารดำชัยชนะทัศมีคุณฮอกกี้นะครับเดชาธรบำรุงเมืองพร้อมทีมงานทุกคนขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ